สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแจกสูตรง่ายๆครับ ให้ท่านเอาไปทำเองครับ และท่านให้ท่านจับคู่เอง มาดูกันครับว่าสูตรง่ายๆที่ผมจะทำให้ท่านดูเป็นแบบไหน ใครๆก็เอาไปคำนวณได้ครับ และจะได้เป็นเลขคู่ด้วย มาดูกันครับว่าทำแบบไหน ก็เลยตั้งชื่อคลิปว่าสูตรง่ายได้เงินไหม มาดูครับ จะใช้เลข สามตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งครับ เนี่ย สามตัวข้างหน้าเลย เก้าสี่สาม มาดูครับว่าผมจะทำแบบไหน แล้วให้ท่านเอาไปคำนวณเองครับ บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ ได้ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์แล้วนับไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับจะได้เลขแบบนี้ และให้ตั้นเอาไว้ตัวนี้ครับทะแยง ขีดเส้นทะแยงครับ แล้วจะได้เลข ตัวเด่นครับ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะได้เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ถ้าจับคู่ครับ จะได้เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสาม หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง สามห้า งวดถัดมาออกอะไรครับ นี่ครับ ออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นี่ครับมันมีอยู่คู่หนึ่ง ได้หนึ่งกับเจ็ด เลขออกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่ครับ ได้หนึ่งเจ็ด สูตรง่ายๆครับคิดง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ต่อไปครับ ก็ที่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดออกมาเนี่ยครับคำนวณต่อก็ใช้เลขหน้านี่ครับเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เจ็ด แปด ห้า ห้า นับไปครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และทีนี้ท่านก็ทะแยงครับ ขีดเส้นทะแยงแบบนี้ ได้เลขเด่นอะไรครับวันนี้ สอง หก ศูนย์ แปด จะได้สอง หก ศูนย์ แล้วก็ แปด นี่ครับ จับคู่ครับ สองหก หกศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปด หกสอง ศูนย์หก แปดศูนย์ เลขออกอะไรครับ หกเก้าศูนย์หกศูนย์ มาข้างล่างครับ ตัวนี้ก็ออกข้างล่าง หก เก้าศูนย์ หกศูนย์ นี่ครับ ถูกง่ายๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ได้อะไรครับ ได้หกศูนย์ ล่างครับ ต่อไป ใช้เลขที่ออกเลยครับ มาคำนวณต่อครับ เนี่ยเลขหน้านี่ครับ สองศูนย์ห้า ปากกาก็ไม่ดี โอ้ย พี่น้องเลย สอง ศูนย์ ห้า ได้สองห้า ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทะแยงครับ แบบนี้ แบบนี้ ได้เลขเด่นอะไรครับ สี่ แปด สอง ศูนย์ ก็จะได้ สี่ แปด สอง ศูนย์ เลขออกอะไรครับ งวดถัดมา ห้าเก้าสามสี่สอง ก็จะได้ห้า เก้าสาม สี่สอง สี่แปด แปดสอง สองศูนย์ อันนี้มันมันอยู่ข้ามเลขอย่างนี้เราก็สามารถสลับเลขได้ครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียงไปแบบนี้ แปดสี่ สองแปด ศูนย์สองเราอาจจะเพิ่มเป็น สี่แปดสี่สองสี่ศูนย์อย่างนี้ครับ ได้สี่สอง ก็เพิ่มเป็นสี่ศูนย์ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับเพราะว่าในนี้มันจะมีคู่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเรา จะจับคู่มันก็จะได้หลายคู่อยู่ แต่ที่แน่ๆมันมาข้างล่างครับเนี่ยมาข้างล่างตลอด ถ้าจับแบบนี้มันก็จะได้เพิ่มตัวเลขขึ้นมาก็จะได้สี่สองแต่ในเนี่ยมันมีสองตัวอยู่แล้วจะมีเลขเด่นอยู่ นี่ครับ และจะอยู่ข้างล่างตลอดครับ นี่ครับ ต่อไปครับ งวดวันที่สิบหก มิถุนาครับก็เอาห้าสามศูนย์เนี่ยแหละตั้งครับ ห้าสามศูนย์ ได้แปดได้สาม ได้หนึ่ง นับไปครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ ทะแยงมุมแบบนี้ งวดนี้ก็จะได้เลข เด่นก็คือ แปด สอง หก สี่ ถ้ามันมาล่างแบบนี้ตลอด ให้ท่านไปดูหลักสิบล่างครับที่ผมคำนวณไว้ให้ดูเรียบร้อยว่าหลักสิบล่างมีเลขอะไร หลักสิบล่างงวดนี้ได้เลขอะไรครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่ครับ หลักสิบล่างงวดนี้จะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองเท่ากับว่าเลขสองมา นี่ครับ แต่ถ้าจับคู่ ผมจะจับคู่ให้ก่อนนะ แปดสอง สองหก หกสี่ ถ้ากลับก็จะได้สองแปด หกสอง สี่หก ถ้าใครมีเลขดับก็เอามาตัดออกครับ ก็เหมือนกับตัวเนี้ยสี่แปด สี่สอง สี่ศูนย์เนี่ย แล้วก็นับไปแปดสอง แปดศูนย์ สองศูนย์ มันก็จะได้หลายตัวอยู่ แต่ที่แน่ๆในในสี่ตัวนะมันต้องมีมีคู่หนึ่ง นี่ครับ สูตรง่ายๆครับ ให้ท่านเอาไปคำนวณแล้วก็ จับคู่ขึ้นมาก็เป็นสูตรง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรครับ ท่านก็คำนวณเองได้ครับ คลิปนี้ก็เอาสูตร ดีๆมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ